โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมมา สอนเล่นด้วงนะ ด้วงป่าด้วงป่า ก่อนที่เราจะเล่นด้วงเป็นเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวละครเนี้ยมันทำอะไรได้ เดี๋ยวเรามาพูดถึง skill แล้วกันด้วง skill ที่หนึ่งนะ เป็นการปล่อย จุดจี้เข้าไปนะ ที่เป้าหมายศัตรูนะครับ หนึ่งตัวนะ เมื่อเราตี ตัวที่ติดสัญลักษณ์นะครับ คือโดน skill หนึ่งไป มันก็จะระเบิดเป็นพลังเวทนะครับ โอเค แล้วก็เป็น skill ที่สองเนาะ skill สองก็เป็นการสไลด์นะครับ แล้วก็ตี แต่ถ้าสไลด์ผ่านตัวศัตรูเนี่ยเลือดจะเพิ่มด้วยนะ passive นี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> จำไม่ได้ ไปอ่านเอาแล้วกันนะ ก็ ulti นะ ultimate เมื่อกดใช้นะด้วงจะบินขึ้น บินขึ้นแล้ววิ่งเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับ เมื่อกดใช้อีกครั้งก็จะเป็นการกระแทกหน้าเข้าไปนะ กระแทกพื้น ก็จะสร้าง damage ที่แรงขึ้นนะ โอเค ประมาณนี้ โอเค แล้วเรามาดูนะในเกมตอนนี้ผมกอนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไร เพื่อจะไม่ให้กินเวลาที่มากเกินไปนะครับ เกมนี้ค่อนข้าง จะ ทรหดนะ แล้วก็แพ้ด้วย แต่จะบอกให้ แล้วผมจะบอกแล้วทำไมผมแพ้นะครับ โอเค โอเค เราก็ขึ้นไปข้างบนนะ เนี่ยจังหวะนี้ ผมก็อาจจะแค่ตอดเขานะครับเนี่ยการบินเราไม่ต้องรีบใส่นะ เพื่อนเราอยู่เยอะนะครับ เราไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว เนี่ยเราก็มาฟาร์มครับ rune ผมใช้เป็น เจาะร้อยนะ ห้อยคี2ชิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนเราโดนดักนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ สู้ไม่ได้ครับ เราถ้ารู้ว่าคนเราน้อยกว่าเราอย่าเข้านะครับ เพราะว่าด้วงไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนเนาะ ก็ให้เขาเอาไปนะ Dark Slayer โอเค แล้วก็กลับมาฟาร์มครับ ต้นเกมตอนนี้เรายังสู้ใครไม่ได้นะ เพราะ burst ไม่ค่อยแรงนะครับด้วงตอนนี้ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะแรงแรง เดี๋ยวนี้เบาครับต้นเกม ต้องรอของนิดนึง ก็ถือว่า balance ดีนะ แต่ผมว่าเบาไปทำให้แบบพวก fighter มันกลับมาเก่งไง เลย assassin เลยกากๆไปเนาะ fighter ก็เลยเก่ง เพราะว่ามันสามารถเล่นต้นเกมถึงท้ายเกมได้เนาะ assassin เลยกากไปเลย เมื่อกี้ผมรอกะตอดเลือดเขานะอันนี้สู้ไม่ได้นะครับออกเลยเข้าแล้วออกนะ ไม่ต้องเข้าสุดนะครับเพราะว่าเขาอยู่เยอะนะ เคเพื่อนเรามานะครับนี่เรารอช่วยตรงนี้ได้ เฮ้ยอย่าฆ่าเพื่อนผม โอเค น่าจะฆ่าได้สวยเขาเข้ามาลึกนะ แล้วเพื่อนเรา เอเลนตีสวนนะแล้วก็ดูดเลือดเพิ่มมาหน่อยนึง โอเคเขาได้2 buff นะครับ แล้วเมื่อกี้เรารู้ว่าลิโป้อยู่ข้างล่างนะเราก็มาเวทได้นะครับ นิดนึงก็เอา อันนี้ผมเวทเสร็จแล้วผมจะเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะ ไปแก๊งบนเลยนะ จังหวะนี้แก๊งไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าฆ่าไม่ได้ damage เบาครับโดดแค่นี้พอครับ เห็นปะ ยังไงก็ฆ่าไม่ได้เนาะ เพื่อนเราอยู่ลึกเลยนะเอลสุ อยู่กับหน้าป้อมตัวเอง โอเค พยายามดู minimap ได้นะครับแล้วก็ลัดคลิปนิดหน่อยก็ดีเหมือนกัน ได้ตังค์เพิ่มขึ้น 2-3 บาทถ้าสะสมไปเรื่อยๆก็จะเยอะนะครับ สิ่งเล็กน้อยแค่นี้ก็จะทำให้เรารวย โอเค มาต่อละกัน โอเคตอนนี้โอเคเพื่อนเราโดนแล้วอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับ คือเขาไม่มี skill หนีนะแล้วเขา กิลเดอร์เป็นตัวล็อกขาด้วยนะ ทำให้เราเรียกออกไม่ได้นะครับแล้วตรงกลางเราก็น่าจะแตกนะ ทีนี้เราต้องรีบออกนะครับเพราะว่า กลัวเขาดึงนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเขาด้วยนะว่าเขาดึงไปหรือยัง เราก็ต้องระวังไว้ด้วยนะ ถ้าเรารู้ว่าเขามี skill อะไรเนี่ยมันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ก็คือยิ่งเราเล่นตัวละครมากเนี่ย เราก็ยิ่งมีประสบการณ์นะครับ ทำให้เรารู้ตัวละครนั้นๆว่าทำอะไรได้บ้าง ยิ่งเล่นมากเราก็จะยิ่งเก่งนะครับ โอเค อันนี้ผมจะมาดักตรงนี้ เพื่อได้โจ๊ะโจ๊ะตอดเลือดเขานะครับโอเคเหมือนเราเรียกเอานะครับ โอเคเขากดแข็งนะ ไม่น่าตายแล้วมั้ง มาเลยเฮ้ยเราเรียกเอาสุดจังนะ สุดเกินโอเคเราไปแก๊งล่างเลย โดดใส่อะตายไม่ตายไม่รู้นะครับโดดใส่ไปก่อนเฮ้ยมาขี่หัวกันทำไมล่ะเพื่อน เรียกจะไปดักนะ ข้างบน ที่ข้างบนฆ่าได้นะ จะเสียป้อมนะโอเคได้ป้อมกลางคืนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่องล่างดีกว่า เฮ้ยเราเรียกเอาจัด คุณแม่ขอร้องเลยอะอย่างเงี้ย นี่ ได้อยู่ได้อยู่เราได้ป้อมต่อเลยนะ มีจังหวะเอาป้อมก็ต้องเอาป้อมนะครับ อย่าไปฟาร์มเยอะ บางครั้งผมก็ชอบไปฟาร์มเหมือนกันนะเฮ้ยโดด ติดคือ เนี่ยจังหวะเนี้ย เราก็ควรมาเอานะครับเพราะว่า ไม่เห็นใครโผล่มานะ เนี่ย จังหวะเนี้ยที่จริงผมควรออกไปช่วยเมดนะครับ เพื่อฆ่าแก๊กนะแต่ผมห่วงเอามังกรไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็มาช่วยเพื่อนช่วยครับ โอเค เราเรียกกลับตายนะ ถ้าเราไม่มาช่วยก็ตายนะ แต่เราไม่ได้คิวนะครับ โอเค เนี่ยจังหวะนี้เราต้องไปทำบนนะ สำหรับผมคิดว่าผมเดินผิดหรือเปล่า เราต้องไปทำบนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดักบน โอเคเราเคลียร์คลิปเลยดีกว่านะ เคลียร์แล้วดักนะครับผมจะไม่รีบตีป้อมนะเพราะว่าถ้าเราตีป้อมเขาก็จะขึ้นมาหานะ เพราะว่าเราเห็น minimap แล้วนะฮิปโปออกมาแล้วปุ๊บมาเราก็ฆ่าเลยเนี่ย น่าจะ burst ได้นะ ตายไป เรียบร้อยครับ แต่ป้อมไม่ได้นะเพราะว่า เมื่อกี้ผมเห็นเทลอยู่ตรงกลางแล้วก็ เขาก็เดินมานะ นี่ผมรำคาญในตอนนี้นะ โอเค เรามาดูด้วยผมพลาดตรงไหนนะทำไมถึงเราแพ้นะครับเกมนี้ โอเค ก็ฟาร์มปกติ โอเคเขาได้ buff ไปอีกแล้วนะ คือผมไม่ได้มีจังหวะเอา buff เลยนะผมมัวแต่ แยกดันนะโอเค ปุ๊บเมื่อกี้ผมมองเห็นเขาใน minimap นะเอลสุฆ่ามัน เอ้ยเอาเว้ยเอลสุแล้วก็ตายไป โอเค <laughs> อันนี้ผมช่วยแอนเน็ตไม่ได้นะครับผมไม่ได้มี skill ช่วยขนาดนั้นแล้วก็ตัวเองก็ damage ผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ นี่เราก็ต่อตัวดังได้นะ โอเคเพื่อนเราเอานะครับ แล้วก็หาจังหวะเข้าได้ โดดอุ้ยโดนโดดใส่เลย โอเคออกครับเนี่ยเห็นไหมเวลาผมเล่นผมจะโดดเข้าออกเข้าออกเข้าออก พอเข้าออกปุ๊บแล้วก็ มาเพิ่มเลือดหาจังหวะเข้าใหม่นะครับเล่นด้วง สไตล์ของผมนะ ชอบเข้าเล่นเข้าออกเข้าออก ถ้าจะเข้าสุดคือแบบอ๋อ ครั้งเดียวจบแบบ ตัวใครตัวมันอะแบบ ว่ายอมตายอะให้จบไฟให้มีรู้แพ้รู้ชนะเลยอะครับประมาณนั้นนะ คือใส่สุด จะใส่พลาดแค่นั้นแหละ อันนี้เราสู้ไม่ได้นะครับคนเรา <coughs> ยังไม่มานะ ตอนนี้เรา รวมละคนเรามารวมแล้วนะ4คนนะครับข้างล่างทีมเรา แล้วเราเดี๋ยวก็เปิดก่อนเลยเฮ้ยเก็บหมดเปล่านะ วิ่เกือบ ออกมาออกมา ผมรออันติอันนี้ก่อนนะ โดดใส่ตัวหลังนะเนี่ยตัวนี้ผมฆ่าง่ายกว่าลิโป้นะครับ ก็ตัวควรเข้าฆ่าตัวนี้ตัวที่ฆ่าง่าย บินใส่เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยหนีไม่รอดแล้วเราก็ใส่ให้สุดเลยนะ แล้วเราก็ตายนะ <laughs> โอเค ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไม่มีอะไรหรอก โอเคตรงกลางบวกนะครับเราไปช่วยนะลิโป้อยู่ข้างล่างนะครับนี้เรา เอานี่อุ้ยฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์นะ จังหวะนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เปรียบมากแล้วนะ เขาตายถึง4ตัวเลยนะเราต้องเอาอะไรสักอย่างละ โอเคเราเอาป้อมบนป้อมกลาง คิดว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวเราเอา Dark เลยแล้วกัน ตุก โอเคเรียบร้อย Dark Slayer ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างทรงๆนะ ผมไม่รู้ทำไมถึงเราแพ้นะครับ เราหาดูจังหวะพลาดกันนะ โอเครู้แล้วตรงนี้พลาดหนึ่งนะ เพื่อนเราตายนะครับ เข้าไปเช็ค เราก็รอดออกมาได้ครับ แล้วเพื่อนเราก็เข้าไปอีกคนทีละตัวทีละตัวนะ วันนี้ริโป้มาก็สวนเข้าไปหนึ่งที จังหวะนี้ผมคิดว่า damage ไม่พอนะ <laughs> ก็เลยเข้าไป แล้วก็เลยวิ่งหนีนะ กลับเป็น damage พอเฉย ก็ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่านะสรุปเขาเห็นนะครับ ตรงนี้ตอนที่ผมพุ่งเข้ามาตรงนี้เขาเห็นนะเขารู้นะ ผมก็รอดักนะเอ้าทำไมไม่มาวะ เสียเลยไม่งั้นได้ป้อมกลางละ
Something this way comes.
ไป เนี่ยมีจังหวะเอาละมังกรก็ค่อยเอานะครับไม่ต้อง เอาตาย14 นาทีพอดี เราไม่ได้ดูเวลา แล้วก็ดูเวลาก็ดีเหมือนกันนะครับการดูเวลา แต่ผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แค่โฟกัสตัวละครตัวเองก็เหนื่อยจะแย่แล้วแล้วดูเวลาอีก ตาย โอเค
Take me to my prey.
นี่ผมรอนะรอดัก รอเวลารอ ไฟนะ รอจังหวะ นะ เราเข้าไปต่อหนึ่งทีแค่นี้พอนะครับ เพราะยังไงเราก็ฆ่าเขาไม่ได้ในชุดเดียวอยู่แล้ว ถ้าเราฝืนไปฆ่าเขาเมื่อกี้ แบบเข้าสุดเข้าสุดเนี่ย เราโดนเขาปิดฆ่าตายนะครับ นี่หม่งพื้นโชว์ไปหนึ่งที เอเลนดันข้างบนนะตรงนี้ เนี่ยไอเทมเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดเราเจอตัวเวทอย่างแรงนะเราออกกันเวทได้นะเราไม่จำเป็นต้องออกเซตนี้หรอกนะครับ เราออกกันเวทได้นะเอาเราเลี้ยวตายโดนดึงเข้าป้อมนะ โอเคถอยออกนะครับ คือเราไม่ควรออก เอ้ยแล้วเราเจอเวทหนักๆเราควรออกกันเวทนะครับ มันดึงไม่โดนเฉยเลย ตอนนี้เราเลี้ยวตายนะครับ เราไม่ควรบวกนะ เราแค่ พยายามส่งดูไว้ก็พอนะ โอเคเหมือนเขาจะพยายามไปเปิดนะครับ แล้วก็รอนะ เนี่ยจังหวะนี้ผมพลาด ผมไม่น่าโดดเข้าเลยนะ ผมน่าโดดออกมากเลย ก็เลยพลาดนะจังหวะเมื่อกี้ แต่ก็ยังไม่เสียดาร์กนะครับ เพราะเราเลี้ยวเกิดพอดีนะเมื่อกี้ เนี่ยจังหวะเนี้ยเพื่อนเราเปิดทำไมไม่รู้วะโอเคแล้วผมรู้แล้วทำไมถึงแพ้ เพื่อนเราไปเปิดไอ้ดาร์ก เราไม่ดูเรานะครับ คือผมอยู่ข้างล่างแล้วเขาไปเปิดดาร์ก ทำให้แพ้ ช็อตนี้ ปึ๊บตัวออกทันนะ กลายเป็น ไฟ 5-4เลยนะ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะโดนก่อนด้วยนะ
Something delicious this way comes.
โอเค เฮเลนโดนไล่ครับผมปิดนะ โตเข้าไปหนึ่งดอก โอ้โหเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย ผมเห็นรอยเลี้ยวไล่แครี่นะครับผมก็เลยเข้า โอเค เกมนี้ก็ข้อผิดพลาดใหญ่ๆก็คือเราเปิดดาร์กก่อน ก็เข้าไม่พร้อมกันนะครับ โอเคครับก็จบประมาณนี้นะเกมนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เราเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าขอบคุณครับ จุกู